สวัสดีครับ FC ช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ วันนี้มากรมบังคับคดีกรมใหญ่นะครับ ที่บางขุนนนท์ มาถึงสถานีรถไฟฟ้าบางขุนนนท์แล้วนะครับ จะ อยู่ใกล้ๆคอนโดเอลิโอโอไอดิโอนะครับ บางขุนนนท์นะครับกำลังจะเลี้ยวซ้ายนะครับสี่เลยบางขุนนนท์ สถานีรถไฟฟ้ารฟมบางขุนนนท์แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ เข้าไปทางกรมบังคับคดีไปเขตบางกอกน้อยนะครับ นี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นแนวก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับสี่ กำลังจะเดินทางไป เนี่ย ก็จะถึงทางเลี้ยวนะครับ ไฟเขียวทันไหมไฟเขียวข้างหน้าให้รอสัญญาณ น่าจะทันอยู่นะเราเลี้ยวเข้าไปในนี้เลยนะครับ เราไป เลี้ยวเข้าถนน ที่จะไปบางขุนนนท์นะครับ มีรถ สองแถวเห็นไหมครับ มีรถสองแถวที่วิ่งไปกรมบังคับคดี สมัยก่อนถนนนี้เป็นลูกรังนะพี่ แล้วเคยมาตอนที่เราสร้างใหม่ๆนะ หัวแดงเลยนะนั่งรถสองแถว ทีนี้เจริญขึ้นนะครับ ก็ กำลังวิ่งไปเดี๋ยวดูก่อนว่าจะจอดที่ไหนครับน่าจะมีที่จอดหรือไม่ก็ไปจอดที่วัด แต่ว่าน่าจะมีที่จอดเพราะว่ามันไม่มีใครมา ช่วงนี้นะครับ ถ้าจอดข้างนอกเสี่ยงที่จะโดนล็อกล้อนะ FC เคยโดนเมื่อ สงกรานต์ที่ผ่านมา สงกรานต์ปีที่แล้วปีก่อนนู่นโดน หมดไป800 บาทเลยนะครับค่าล็อกล้อ นี่มาถึง ตรงนี้จะเป็นอะไรเอ่ยสำนักงานพื้นที่ หน่วยงานราชการเยอะนะจะมีเรียกอะไร กรมการยางแล้วก็มีกรมบังคับคดีแล้วก็มี สำนักงานเขตบางกอกน้อยสถานีตำรวจบางกอกน้อยการยางแห่งประเทศไทยนะชื่อผิดนะครับ การยางแห่งประเทศไทยไหมข้างหน้า โอ้ตอนนี้มีตลาดนัดด้วยทางเขตบางกอกน้อยมีตลาดนัดจริงๆ ถึงแล้วนะครับ ข้างหน้าก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ทักทาย FC นะครับวันนี้มาที่ดินมากรมบังคับคดีกรมใหญ่บางขุนนนท์ถึงแล้ว เดี๋ยวอาจจะจอดข้างในนะครับ ก็ขอจบแค่นี้นะครับคลิปสั้นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทนายศักรินทร์ Family ด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึง 300
เริ่มการบันทึกวิดีโอฉุกเฉิน
Subscribe แล้วนะครับ ใกล้จะถึง300 sub แล้วฝากขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ